ครับเราอยู่กับโคัชหาญ หาญณรงค์ ชุณหคุณากรนะครับกุนซือของทางด้านนครศรียูไนเต็ดหลังเกมแข่งขันนัดนี้นะโคัชหาญมีความเห็นยังไงบ้างครับกับผลแข่งขันที่ออกมาครับ
ก็ ก่อนอื่นก็ต้องขอโทษแฟนบอล ของนครศรียูไนเต็ดนะครับที่เราไม่สามารถมีแต้มในวันนี้นะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องชื่นชมทางจันทบุรีด้วยที่เขา เตรียมแท็กติกไม่ได้ดีนะครับอันนี้อันดับแรกผมก็ต้องยอมรับในเรื่องของแท็กติกก่อนว่าเรา ก็มีข้อผิดพลาดเรื่องของแท็กติกนะครับในช่วงแรกนะครับเราเสียเร็วแล้วทำให้เราต้องทำงานหนักขึ้นนะครับแต่ครึ่งหลังเราก็กลับมาได้นะครับแต่จังหวะที่วันนี้ ผมก็ได้คุยกับน้องๆเบื้องต้นแล้วเพราะว่าการที่เรามาเยือนนะครับมันไม่ใช่เกมที่ง่ายนะครับงั้น สิ่งหนึ่งที่เราเห็นวันนี้ในเรื่องของการเตรียมความพร้อม นะครับก่อนที่จะเล่นนะครับที่ เราเสียประตูแรกมันยังก็ ความพร้อมก่อนเล่นยังไม่ค่อยดีนะครับยังเฉื่อยนะครับยังปรับตัวค่อนข้างช้านะครับตอนที่เสียประตูแล้วมาเล่นมันทำให้เราทำงานหนักมากขึ้นนะครับทีนี้เมื่อตอนที่เรามาโดนได้ลูกตีเสมอเนี่ยนะครับ ผมเข้าใจน้องทุกคนพยายามที่จะ เอาชนะนะครับทุกคนก็ทุ่มเทนะครับแต่เพียงว่าจังหวะที่มันเสียเนี่ยนะครับมันเป็นจังหวะที่เป็นจังหวะ transition ที่เราอาทิตย์นี้เราแก้กันมาทั้งอาทิตย์เลยว่าจังหวะพวกนี้อันตรายนะเขาเล่นจังหวะ transition เร็วนะแล้วถ้ายิ่งเข้าทางคือจังหวะโต้กลับเนี่ยซึ่งเขาก็ทำได้ค่อนข้างดีในแท็กติกของเขานะครับแต่เราตรงนี้เราทำได้ไม่ดีพออันนี้ก็ต้องยอมรับในเรื่องของข้อผิดพลาดตรงนี้ครับซึ่งผมในฐานะที่เป็น ผู้ฝึกสอนหัวหน้าผู้ฝึกสอนผมก็ต้องกลับไปแก้ไขนะครับทำให้มันดีขึ้นนะครับ ในจุดนี้ ผมมองว่าวันนี้ที่เราแพ้ หลายลูกนะครับในของจังหวะฟุตบอลเนี่ยนะครับมันเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เราต้องกระตือรือร้นมากขึ้นทั้งทีมงาน โค้ชทีมนักฟุตบอลนะถ้าเรายังอยู่ในเส้นทางเนี่ยนะครับวันนี้เราเกิดขึ้นเร็วสถานการณ์เนี้ยนะครับมันผมมองในมุมที่ดีก็คือทำให้เราต้องกระตือรือร้นมากขึ้นนะครับใส่ใจในรายละเอียดในการทำงานมากขึ้นนะครับ ส่วนของนักฟุตบอลก็ต้องรู้จักในการดูแลตัวเองมากขึ้นนะครับในช่วงของเวลาที่ คนต้องพักผ่อนให้มากขึ้นนะครับเพราะฟุตบอลสมัยใหม่ครับมันใช้กำลังเยอะนะครับตรงนั้นมันเป็นจุดหนึ่งที่เราต้องกลับไปแก้ไขนะครับผมก็มองว่า เรายังไม่ แย่อะไรกันนะครับแล้วมันอันนี้มันจะทำเป็นจุดหนึ่งที่จะเป็นจุดเปลี่ยนนะครับทำให้เรา นะครับไม่ประมาทนะครับทั้งตัวของผมตัวของทีมงานตัวของนักกีฬานะครับจะได้ทุ่มเทให้มากขึ้นในจุดนี้ครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ